ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็ ผมจะออกมาบอกทุกคนว่า ผมไม่มีสอดเวอร์ให้ทุกคนดูเลยนะ เพราะว่าไม่ได้หานะครับ คือไม่มีคลิปลงแล้วครับมันหาไม่ได้ครับ ไม่ใช่ไม่ได้หามันหาไม่ได้ครับ เล่นยังไงก็แบบไม่ได้ครับ ลงไปตายลงไปตายครับ ก็ดูคลิปนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผม ถ้าจะมันแบบหาได้ครับ ผมถึงจะเอาลงให้ทุกคนดูอะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
Capturing the Lotus Flag. Hit him with Senses Shockwave!
Asesinato doble.
ผมว่าอยู่พีคน่าจะหมดแล้ว ผมว่าลงบีมาดีกว่าวะเฮ้ยนั่นไง
Head to the vending machine. Hit him with Thrill of Battle.
ทำอะไรน้อง เกือบไม่ตายครับทุกคน ถ้าไม่ติดหัวไม่ตายโหอะไรวะน้อง
I need equipment.
ผมไม่รู้มันกี่ตัววะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเล่นเหลี่ยมก่อน อ้าวห้าวแบบนี้อ้าวอะไรวะ ดันมาแล้วก็ตายโง่อะไรวะน้อง ไหนเพื่อนเองอะตัวเดียวนี่เหรอ ผมเห็นสองตัวนะเมื่อกี้นะ เอ้านั่นไง มิดเดียว มิดเดียว มิดเดียวหาย เฮ้ยตัวเสือก
Dominando. Thanks.
ดาวพิชาน้องหลอยเก่งซะเหลือเกิน โดนแบบนี้ครับ
Imparable.
โดนเข้าหลังตลอด AC อ่ะ3-2มิดหายอ่ะเออ โคตรแรงอ่ะ AC อ่ะ
I need equipment. I need equipment.
Enemy spotted.
Revolución.
Hit 'em with thrill of battle. Equipo aniquilado. Enemy spotted.
ใครมาแว้นรถแถวนี้วะ เอ้า ดาวไปซะ
Racha de asesinatos.
Thanks.
I need equipment.
ผมจะเอายังไงดีวะทุกคน ผมมีสองทางเลือกตอนเนี้ย ไปดึงเพื่อนกับโหนสลิงหนี ผมว่าไปดึงเพื่อนดีกว่านะ เพื่อนผมไหวอยู่ เพื่อนผมสเต็ปโหดเลย ถ้าผมตายก็ไม่เป็นไร รู้เพื่อนผม
Asesinatos.
วิ่งขึ้นไปเลยไหม ถ้าผมวิ่งขึ้นไปผมน่าจะโดนยิงฟรีว่ะ ไม่ลองไม่รู้ โอ้โหยังเห็นอีกแล้ววะ แม่งเอ้ยผมว่านะผมน่าจะไม่รอดว่ะ
Capturing the defense airdrop.
I need equipment.
ยิงโดนได้ไง โอ้โห ไม่ไหวว่ะ ดูเพื่อนผมจังหวะนี้เพื่อนผม ตัวนี้แน่นปักนะครับ มาดูกันว่าเพื่อนผมจะแบกได้หรือเปล่า เพื่อนผมครับเพื่อนผม โอ้ถ้ามีตัวมาซ้ายนะผมบอกให้เลยหัวแตก
Head there.
โอ้โห ไม่รอดครับทุกคนโอเคครับ คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยววันหน้าเจอกันใหม่ครับ